ห้องเครื่องเนี่ย ดีไซเนอร์โครงสร้างมักจะไม่หลุดอยู่แล้วมักจะรู้อยู่แล้วไอ้ห้องเครื่องต้องเผื่อ load ไม่ว่าห้องเครื่อง generator ห้องเครื่องหม้อแปลงห้อง chiller นะครับก็จะเผื่ออาจจะ1,000 กิโลต่อตารางเมตรอะไรก็ว่าไปไอ้พื้นชั้นที่เป็นห้องเครื่องเนี่ยเขามักจะไม่หลุดอยู่แล้วแหละเขาดีไซน์ไว้แล้ว ที่เคยเจอคือไอ้ชั้นเหนือห้องเครื่องซึ่งมันอาจจะเป็นฟังก์ชันอื่นไม่ใช่ห้องเครื่องอาจจะดีไซน์พื้นมันแค่400 กิโลต่อตารางเมตรอะไรแล้วกลายเป็นว่ามันต้องมีงานท่อน้ำ main เยอะมากซึ่งดีไซน์ให้ไปห้อยกับพื้นข้างบนเช็คไปเช็คมาพื้นรับไม่ได้นะครับเจอมาแล้วต้องตั้งเสาค้ำจากข้างล่างขึ้นไปรับท่อซึ่งก็จะสูงมากเพราะห้องเครื่องพวกนี้ต้องสูงอยู่แล้วทั่วไปก็ต้องมี4 เมตรครึ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเยอะมากนะครับตั้งเสาพื้นห้องเครื่องขึ้นไปรับท่อที่อยู่ layer บนๆอันนี้เช็คนิดนึงว่า มีเผื่อ load ข้างบนไว้ด้วยหรือเปล่าที่เจองานห้อง chiller เนี่ยเจอ ผมว่าไม่ต่ำกว่า3เคสแล้วว่าไอ้ข้างบนรับไม่ได้เพราะบางทีท่อ header พวกเนี้ยเจอ16 นิ้ว20 นิ้วบวกน้ำหนักน้ำเข้าไปนี่มันรวมๆแล้วโอ้โห อันนี้เป็นเรื่อง ระบบล่อฟ้านะครับนี่ไม่น่ามีประเด็นเท่าไหร่ chiller เมื่อกี้ไปอะไรมั่งchiller อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ service นะครับซึ่งเจอบ่อยเหมือนกันว่ามัน service ไม่ได้ยัดลงไม่ได้ service ไม่ได้ ก็ต้องไปศึกษาว่าเวลาจะล้างคอนเดนเซอร์ของ chiller เนี่ยมันต้องเปิดด้านข้างเนี่ยเปิดแล้วก็อาจจะต้องเป็นแยงอุปกรณ์ในแยงไปทำความสะอาดหรืออะไรทุกอย่าง บางทีถ้ามันชิดเลยมันทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันในแคตตาล็อกคู่มือเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วว่าเขา require space เท่าไหร่ ห้องเครื่องปั๊มนะห้องเครื่องปั๊มก็ปัญหาจะน้อยลงนิดนึงแต่ว่าคือมันมีทางแก้ว่าถ้ามันไม่พอเนี่ยระยะแนวดิ่งไม่พอเนี่ยท้ายเลยสุดๆเนี่ยมันสามารถปั๊มมันเนื่องจากมันมีหลายประเภทหลายรูปร่างหน้าตามันสามารถเปลี่ยนเพื่อลด space ด้านข้างได้อย่างเงี้ยถ้าออกด้านนี้กลายอาจจะเป็นปั๊มที่แบบท่อมันมาตามแนวดิ่งนะเป็น vertical split case ไอ้รูปนี้จะเป็นเขาเรียก horizontal split case ซึ่งถ้ามันไม่พอจริงอ่ะมันใช้ปั๊มตัวนู้นก็ยังได้อยู่เพราะว่าหลักการเดียวกันไม่ได้แตกต่างเป็นปั๊มหอยโข่งเป็น centrifugal เหมือนกันเพียงแต่ว่าท่อเข้าท่อออกมันไม่เหมือนกันนะครับแนวนอนแนวดิ่งนะแล้วก็ต้อง service มอเตอร์ได้ service อะไรได้ต้องดูนะครับ cooling tower นะครับ นะครับ Cooling Tower จะมีประเด็น นิดนึงก็คือ แต่จริงๆมันเป็นเรื่องท่อที่จะต้อง balance ให้ดีงั้นมันจะเกิดอาการประเภท ซ้ำ cooling ตัวหนึ่งน้ำมันจะแห้งแล้วไปล้นออกอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของการ balance ระบบท่อน้ำแต่ดีไซน์โดยปกติก็อาจจะมีวาล์วที่ปรับได้นะครับ AHU นะครับ แต่ว่า AHU เนี่ยมันเป็นปัญหาว่ามักจะถูกยึดที่อ่ะมีหลายโครงการประเภทดีไซน์เดิมมีห้อง AHU ให้เรียบร้อยดูแล้วชอบมากมีห้องให้ติดตั้ง service ง่ายแต่มักจะถูกยุบห้องทิ้งอ่ะเพราะโอ้โหมันเป็นพื้นที่ที่แบบทำเงินทำทองนะจับไปแขวนก็มีแล้วไปทำแพลตฟอร์ม service ข้างบนโอ้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวายมากบางทีให้ย้ายไปอยู่เหนือฝ้าห้องน้ำแล้วก็ทำแพลตฟอร์มนะครับแล้วห้อง AHU พื้นที่นั้นก็ยุบเอาไปทำอย่างอื่น อย่างเงี้ยโดนบ่อยมากนะครับก็ ต้องเคลียร์ให้ดีอ่ะอย่างน้อยต้อง service ได้นะครับไฟปั๊ม jockey pump นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะปั๊มทั่วไปถ้าเกิดเป็นไฟปั๊มที่ใช้เครื่องดีเซลก็ต้องดูเรื่องระบายอากาศนิดนึงเรื่องเสียงก็พอสมควรแต่ว่าเข้าใจว่าไม่ได้ใช้บ่อยมันพอได้อยู่จังหวะที่มันต้องใช้มันคงไม่ซีเรียสแล้วแหละมันอาจจะมี weekly test บ้างก็เลือกจังหวะที่มันดีๆแล้วกันนะครับนี่เป็นตู้ fire hose cabinet นะนี่ก็เดี๋ยวนี้มักจะเจอเป็นอย่างนี้แหละเป็น fire hose reel ก็คือเป็นสายยางกลมอ่ะง่ายๆขนาดนิ้วหนึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นสายพับเยอะนะเป็น hose rack นะครับเดี๋ยวนี้มาตรฐานเขามักจะให้ใช้ hose reel ก็คือเป็นสายยางกลมเพราะว่าคนทั่วไปใช้ได้มันไม่ได้รุนแรงมากท่อเล็กๆแต่ก็จะมีสายสำรอง2 นิ้วครึ่งสำหรับพนักงานดับเพลิงบางที่มีบางที่ไม่มีถ้าไม่มีก็ต้องเตรียมตัวเนี้ยอุปกรณ์สำหรับต่อไว้ให้คือพนักงานดับเพลิงไม่ใช่สายใหญ่สาย2 นิ้วครึ่งต่อเข้าไปได้64 เมตรที่พูดไปแล้วนะครับระยะดูให้ดีว่านับยังไง ก็ นิดนึงเกือบสุดท้ายแล้วนะครับก็ งานระบบเนี่ย มันติดตั้งแล้วเรามีการ test ตาม ITC ไปแล้วนะครับตลอดตั้งแต่ต้นนะครับ สมมติงานท่อก็อาจจะมีให้เดินท่อโซนนี้เสร็จมีการ test ถ้าเป็นท่อ pressure มีการอัดแรงดัน test ผ่านไม่ผ่านอุปกรณ์แต่ละตัวติดตั้งเสร็จมี ITC ในการตรวจงานผ่านไม่ผ่านแต่มันยังไม่จบพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเนื่องจากมันเป็นระบบไงมันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ตัวใครตัวมันนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือเป็นการต้องมีการทดสอบระบบนะอันนี้เป็นการทดสอบระบบไม่ได้ทดสอบการติดตั้งนะครับก็ในนี้ก็เน้นว่าเนี่ยเรา ITC จบหมดแล้วแล้วมันยังไม่จบมันเป็นแค่การเริ่มต้นที่เราจะ test ระบบได้นะครับ สิ่งสำคัญของงานระบบเนี่ยหลังจากที่มันอุปกรณ์ต่างๆหรือท่อหรืออะไรต่อเป็นระบบแล้วเนี่ยต้องมีการทดสอบปรับแต่งระบบนะครับเรามักจะเรียกว่า commissioning นะครับแล้วเราก็มีทำตัวอย่างแบบฟอร์ม testing commissioning report นะครับไว้เป็นตัวอย่าง กลับมาเน้นเรื่องความว่า commissioning เนี่ยนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นศัพท์ที่แบบแปลกๆนิดนึงนะครับว่ามันคืออะไรมันไม่เหมือน test ยังไงก็คือ test ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันค่า commission มันไม่ใช่นะครับ commissioning เขาก็บอกว่าเป็นกระบวนการตรวจสอบทดสอบอย่างเป็นระบบนะครับนะเป็นการ QA QC อย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับสำคัญคือข้อสุดท้ายเนี่ย wording เขาบอกเป็นการบูรณาการขั้นตอนเทคนิคทางวิศวกรรมต่างๆในระบบพื้นฐานจนถึงระดับซับซ้อนนะจากส่วนประกอบย่อยต่างๆไปสู่ระบบย่อยระบบหลักและระหว่างระบบอันนี้คืออะไรก็คือเวลาเราทำ commissioning เนี่ยง่ายๆเลยเราต้องทดสอบอุปกรณ์แต่ละตัวก่อนนะครับเสร็จแล้วไปทดสอบระบบย่อยไปทดสอบระบบรวมแล้วก็ไปทดสอบการทำงานแล้วที่ cross ระหว่างระบบนะอย่างระบบ fire alarm เราต้องมีการไป test อุปกรณ์ detector แต่ละตัวอุปกรณ์ alarm แต่ละตัวเสร็จแล้วพอมันต่อเป็นระบบแล้วเนี่ยเราต้อง test ระบบตัวไฟระบบ fire alarm มันเองในแต่ละโซนนะครับในทั้งระบบจบแล้วยังไม่พอว่า fire alarm มันต้องไปต่อเนื่องกับระบบอื่นมันต้องไปสั่งให้ลิฟต์จอดลงมาจอดชั้นล่างเปิดประตูมันต้องไปสั่งให้ pressurized fan ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องไปสั่งให้พัดลมดูดควันทำงานนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าระบบแต่ละระบบเนี่ยมันไม่ใช่ตัวมันจบแล้วจบเลยมันต้องไปเกี่ยวกับระบบอื่นเดี๋ยวนี้ fire alarm มันก็ต้องไป shutdown เครื่อง AHU แต่ละตัวด้วยซ้ำนะครับมันเกิดสัญญาณไฟไหม้ปุ๊บ fire alarm ไปสั่ง AHU อยู่เพื่อไม่ให้ควันมันถูกหมุนเวียนอันนี้ก็คือการ ทดสอบระหว่างระบบนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบฟอร์มอาจจะใช้ได้บ้างนะติ๊กๆว่าทดสอบ fire alarm ไปสั่งอุปกรณ์ตรงนี้ตรงนี้ผ่านไม่ผ่านแต่จริงๆอยากเน้นให้ทำเป็น paper ที่มีการอธิบายระบบชัดๆนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเน้นว่าเฮ้ย commissioning เนี่ยทำยังไงมันต้องเริ่มเลยตั้งแต่ pre-design เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องในดีไซน์ว่าจะกำหนดการ test commissioning ยังไงนะครับในช่วงก่อสร้างก็ต้องทำแล้วก็เน้นอีกอย่างหนึ่งว่าการ testing commissioning เนี่ยทำโดยผู้รับเหมานะครับเราไปร่วมทดสอบไป witness เราไม่ได้เป็นคนไป test แต่เราต้องพิจารณาตั้งแต่ว่าเขาจะ test ยังไงต้องให้เขาส่งมาเราพิจารณาให้ความเห็นจนโอเคแล้วเราไปร่วม witness test ด้วย แล้วก็ร่วมลงนามนะครับในบางโครงการเนี่ยเจ้าของอาจจะอยากดูก็ได้นะครับก็ลองเชิญก็ดู นะถ้าเขาไปดูด้วยก็ให้เขาร่วมด้วยนะครับบางโครงการอาจจะมีเตรียมคนที่จะมาดูแลอาคารเนี่ยนี่สำคัญนะเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าหลายระบบเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วส่งงานแล้วก็ต้องมีการ test เป็นระยะ อันนี้ก็เป็นบทสรุปเรื่อง testing commissioning ว่าไอ้ step มันเป็นยังไงนะครับโดยทั่วไปก็คือติดตั้งเสร็จเราจะมีกันเรียกว่า post installation check ก็คือหลังจากติดตั้งเสร็จก่อนที่จะมาทำ testing commissioning เนี่ยเราจะไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะเป็นแค่ visual check ก็ได้ครับเดินไปดูในห้องเครื่องปั๊มสภาพโอเคไหมโอเคนะครับ ลอง jog ดูเดินไม่เดิน Equipment Startup Testing ก็คือลองเดินอุปกรณ์แต่ละตัวดูนะครับ จากนั้นทดสอบระบบย่อยนะครับ นอกจากทดสอบฟังก์ชันแล้วเนี่ยมันต้องมีการวัดค่าด้วยว่าระบบสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือค่าที่ได้ในการวัดว่า performance มันได้ไม่ได้นะครับ นะแล้วก็ถัดไปก็เป็นการ commissioning ระบบ และก็ระหว่างระบบนะครับ เหนือไปกว่านั้นเนี่ยโครงการพิเศษจริงๆเขาจะมีเรียกว่า acceptance testing นะครับซึ่งคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าทั่วไปเนี่ยเขาจะเน้นว่าต้องมีการจำลองสถานการณ์จริงนะครับอย่างเช่นเคยมีงานหนึ่งที่ต้องเอาโหลดไฟฟ้าเทียมมาก็คือเป็นทดสอบระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วระบบย่อยแล้วจบหมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเลยคือไปหาโหลดไฟฟ้า มา connect เพื่อทดสอบแล้วก็วัดว่า มันได้ไม่ได้แต่นี่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ซึ่งไอ้นี่ถ้าไม่ได้มีข้อตกลงตั้งแต่แรกเนี่ยคงไม่มีใครทำงานนั้นที่ทำเนี่ยว่ามีค่าที่ไปเช่า โหลดไฟฟ้าเป็นฮีตเตอร์เป็นอะไรเงี้ย รวมๆแล้วอาจจะเป็นล้าน นะครับแต่ว่ามันเป็นงานศูนย์คอมพิวเตอร์ซึ่งเขาซีเรียสมากนะครับว่า uptime การันตีของระบบเขาต้อง 99.99% ที่แบบ shutdown ไม่ได้เลยนะครับเขาจะ test ให้พร้อมก่อนเขาถึงจะไปใช้ นะนี่ก็เป็นแนวทางก็อาจจะมีบรรยายไปแล้วบ้างนะครับว่าผู้รับเหมาเป็นคนทำนะ เราเข้าร่วมรีวิวและผู้ขั้นตอนทดสอบร่วมสังเกตการณ์นะครับ ประสานงานกับฝ่ายต่างๆนะครับ รีวิวแล้วก็เซ็นเป็น witness นะครับ ในผลงานทดสอบ นี้มีอีกว่าทดสอบแล้วมันผ่านไม่ผ่านนะดูยังไงนะครับจดได้ค่ามาหมดแล้ว ดูจากอะไรก็ง่ายข้อแรกดูสเปคแบบกำหนดไว้ยังไงนะครับ กฎหมายมาตรฐาน นะบางทีสเปคแบบไม่ได้บอกเลยก็มีนะ ทั่วไปอย่างไอ้ระบบอัดอากาศบันไดหนีไฟเงี้ยบางทีก็ไม่ได้บอกอะไรสเปคก็บอกว่าพัดลมขนาดเท่านี้ เอาแล้ว work ไม่ work อ่ะ ไม่บอกเอาเราก็ต้องไปวัดดูว่าไอ้กฎหมายบอกไหม กฎหมายบ้านเราก็มีบอกแต่ว่าดันตัวเลขหน่วยผิด